คะ VIOS หนึ่งจุดห้า ตัวมิดปี สองพันสิบเก้า นะ อันนี้จอเป็น touch screen นะคะ จอ หกจุดแปด นิ้วนะคะ แล้วก็แอร์ก็สามารถปรับเป็นแอร์ดิจิตอลอย่างนี้นะคะ เลขไมล์แค่ หนึ่งแสนเท่านั้นนะคะ ไมล์น้อยมากๆเลย สวัสดีค่ะ ทุกๆคนที่กำลังมองหารถตอบโจทย์ในราคาที่ไม่สูงมากนะคะ VIOS หนึ่งจุดห้า ตัวมิดปี สองพันสิบเก้า นะคะ เรามาดู body ต่างๆ และภายในกันนะคะ ด้านหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ อันนี้ไฟสภาพสวยเลย เปิดปุ๊บติดปั๊บเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะมีไฟหรี่ไฟตัดหมอกด้านข้างนะคะ แต่งมาสวยๆกับกระจังหน้าสีดำตัดกับโลโก้สีขาวนะคะ เรามาดูด้านข้างกันนะคะ ด้านข้างมาพร้อมกับแม็กโรงงานนะคะ แม็กขอบ สิบห้า นะคะ ยางยังใช้งานได้อยู่นะคะ อ่ากระจกข้างพับได้ไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับตัวไฟได้เลยนะคะ พับได้ มาดูภายในกัน อ่าพี่แหม่มจะลองเข้าไปนั่งให้ดูนะคะ อันนี้จอเป็น touch screen นะคะ จอ หกจุดแปด นิ้วนะคะ แล้วก็แอร์ก็สามารถปรับเป็นแอร์ดิจิตอลอย่างนี้นะคะ อ่ามาด้วยพร้อมกับตัวเกียร์เกียร์ออโต้นะคะ ขับขี่ง่ายได้ มาดูกันที่พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยตัวนี้หุ้มหนังนะคะ multifunction ปรับเสียงด้านข้างฝั่งซ้ายมือได้เลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งเลขไมล์แค่หนึ่งแสนเท่านั้นนะคะ ไมล์น้อยมากๆเลย และที่พี่แหม่มชอบนะคะ คือคันนี้เป็นเบาะหนัง ตะเข็บยังแบบ กริบอยู่เลยนะคะ เบาะหนัง อ่า เรามาดูด้านข้างกันค่ะ สิ่งที่ชอบเลย ตัวนี้เป็นสี pink gold นะคะสำหรับสาวหวานหรือหนุ่มหวานชอบแน่ๆเลยนะคะ มาจากโรงงานนะคะ สีสวยมากๆเลยค่ะ เรามาดูด้านหลังกันนะคะ ในห้องผู้โดยสารนะคะสำหรับ VIOS เนี่ยพี่แหม่มบอกได้เลยนะ หลายๆคนก็ชอบนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งมันค่อนข้างกว้างมากเลยนะคะ เนี่ยด้านหน้าขนาดเขาขยับมาค่อนข้างเยอะแล้วนะ ด้านหลังนั่งสบายนะคะ ไปสามคนได้อย่างสบายๆเลย และที่สำคัญนะคะ เบาะหนังสภาพดีมากๆ ไม่มีรอยตะเข็บปริแตกเลยนะคะ คันนี้นั่งแบบตึงๆเลยสบายๆอ่าไฟเลี้ยวรุ่นใหม่นะคะ ไฟด้านหลังไฟท้ายรุ่นใหม่นะคะ และที่สำคัญเราก็จะมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ ตรงนี้สภาพดีเลยทีเดียวสำหรับคันนี้นะคะ ใครหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ข้างหลังนะคะที่ช่องใส่สัมภาระนะ โอ้โห ได้เยอะเยอะมากๆเลยสำหรับใครจะเอาไปทำธุรกิจใส่ถุงกอล์ฟหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่อนข้างคล่องตัวเลยทีเดียวนะคะ สุดท้ายและท้ายสุด คันนี้นะสำหรับนักศึกษาจบใหม่ หรือว่าใครที่ต้องการผ่อนในราคาเบาๆ ห้าพัน กว่าบาทนาน แปดสิบสี่ งวด คันนี้ตอบโจทย์ได้อย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะคะ ราคาก็ไม่แรงและคุณภาพของโตโยต้าเนี่ยถือว่าดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะคะ ศูนย์อะไหล่ต่างๆหาง่ายได้ อยากสนใจอยากติดต่อโทรหาพี่แหม่มได้นะคะ สิบเอ็ด สิบสอง ออโต้นะคะ โทรได้เลยนะคะ ปรึกษาไฟแนนซ์ฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ